ลูกชิ้นสันในไก่เนื้อแน่นนุ่มเด้งใช้วัตถุดิบน้อยมากๆเลยอร่อยมากค่ะ ไปลงมือทำกันเลยทำไม่ยากค่ะ สันในไก่ 500 กรัมไม่ติดมันเลยนะคะ แช่เย็นแข็งๆแบบนี้ได้เลยนะ เครื่องบดสับของเราต้องดีหน่อยนะคะ ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วย3เกลอมีพริกไทยกระเทียมรากผักชีตามรวมกันค่ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสไก่ 1 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ ปิดฝาเครื่องบดสับแล้วก็ปั่นได้เลยนะคะ เครื่องบดสับของเราต้องดีหน่อยนะ เพราะเราต้องปั่นสันในไก่ที่เขาแข็งๆนะคะ ถ้าเครื่องบดสับของเราไม่ดีมากพอเนี่ยอาจจะตุยได้กลางทางอาจจะไม่สำเร็จนะคะ เนื้อขึ้นฟูประมาณนี้ของเบลใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะ ตักเนื้อเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็คว่ำลงแบบนี้สะบัดสะบัดไม่ร่วงแสดงว่าดีแล้วค่ะ ระหว่างรอน้ำร้อนเนี่ยเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ น้ำของเราไม่ให้เดือดนะคะ ให้เขาร้อนประมาณนี้นะ มีฟองขึ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ อย่าให้เดือดนะ ถ้าเดือดเนี่ยลูกชิ้นของเราจะแตกได้แล้วก็เนื้อจะแข็งค่ะ ไม่นุ่มไม่เด้งนั่นเองค่ะ วิธีการปั้นเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนปั้นได้แบบนั้นเลยค่ะ ถ้าเขาลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตักขึ้นนะคะ แช่ทิ้งไว้ก่อนสัก 5 นาทีค่ะ หรือจนกว่าเขาจะสุกนั่นเองแล้วตักขึ้นน็อกกับน้ำเย็นทันทีค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครสนใจเครื่องบดสับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สูตรนี้อร่อยนุ่มเด้งเหมือนซื้อเขากินเลยค่ะ มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะ